Timex Q เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในซีรีส์ที่สร้างชื่อแล้วก็ขายดีที่สุดของแบรนด์ Timex เลยนะครับ แล้วก็ที่มันผ่านมาเนี่ย Timex Q มีการออกรุ่นนั่นรุ่นนี้รุ่นย่อยมาเยอะมากๆนะ และนี่คือรุ่นที่แบบผมว่าน่าสนใจมากๆ แล้วก็ผมเนี่ยเรียกว่าน่าจะชอบที่สุดในตระกูลของ Timex Q แล้วนะครับ ก็คือซีรีส์ที่มีการนำเอาหินธรรมชาติเนี่ยมาทำเป็นหน้าปัด แล้วก็มาในตัวเรือนทอง two-tone แบบนี้ โดยเรือนนี้เนี่ยคือเรือนที่มีการนำเอาหินมาลาไคต์เนี่ยมาทำเป็นหน้าปัดนั่นเองนะครับมันจะเจ๋งแค่ไหนเนี่ยมาดูกันเลยดีกว่านะ อันดับแรกนะครับมาทำความรู้จักกับตัวหน้าปัดกันก่อนเลย คือหินมาลาไคต์เนี่ยมันคือหินที่แบบเกิดมาจากแร่ทองแดงผสมกับคาร์บอเนตนะครับหรือว่าพวกหินปูนทั้งหลาย จนทำให้ออกมาเนี่ยเป็นสีเขียวๆแล้วก็มี layer เป็นชั้นๆแบบนี้นะครับ คือจริงๆตัวหินเนี่ยมันจะแบบไม่ได้มาเป็นทรงแบบนี้นะ มันจะมาแบบเป็นก้อนๆก่อนนะครับ แล้วก็เขาเนี่ยจะเอามาตัดลายแล้วก็ทำเป็นแผ่นบางๆ ซึ่งก็จะออกมาแบบเป็นเอกลักษณ์เป็นลายเส้นสีเขียวเข้มเขียวอ่อนตัดกันไปแบบนี้ โดยที่หินแต่ละแผ่นเนี่ยหน้าตาก็จะไม่เหมือนกันแตกต่างกันไปเลยนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยหินมาลาไคต์เนี่ยมันก็จะอยู่บนนาฬิกาที่แบบเรียกว่า high-end แพงๆหน่อยนะครับ เขาอาจจะไปใส่กับพวกตัวเรือนที่เป็นทองคำแท้นะครับ หรือว่าตัวเรือนสีเงินเงิน rose gold อะไรก็ว่ากันไป แล้วก็จะอยู่บนนาฬิกาแนวเดรสที่ราคาแบบสูงๆเลยอะน้อยครั้งมากที่เราจะเห็นหินมาลาไคต์เนี่ยอยู่บนนาฬิกาที่ราคาต่ำกว่าหมื่นหนึ่งนะครับ ซึ่งเรือนนี้เนี่ยคือหนึ่งในนั้นเลยนะ ซึ่งตอนแรกอะผมก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นหินมาลาไคต์จริงๆนะครับ คือเอาจริงนะจนกระทั่งตอนถ่ายรีวิวเนี่ยผมยังถือว่ามีความเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งเลยนะ เพราะว่าบนเว็บไซต์ของเขานะครับผมไปหาข้อมูลมานะครับเว็บ Timex เลยนะเขาบอกว่าแต่ละเรือนแต่ละชิ้นเนี่ยมันคือหินมาลาไคต์จริงๆที่แบบมาจากธรรมชาตินะครับแต่ว่าผมลองสังเกตดูนิดนึงนะว่าเออไอ้ลายของนาฬิกาแต่ละเรือนที่เอามาทำเนี่ยมันค่อนข้างจะใกล้เคียงกันมากๆอ่ะเอาอย่างเรือนนี้กับเรือนที่แบบมันอยู่บนเว็บไซต์อ่ะถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยถ้าเกิดเราขึ้นรูปเทียบด้านขวานะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปเทียบให้ดูนะมันค่อนข้างจะมีความแบบเป็นลายที่เหมือนกันมากเลยคือมากจนรู้สึกว่าเอ๊หรือว่ามันเป็นลายที่เขาปั๊มขึ้นมาหรือว่าเขาทำขึ้นมาไม่ใช่หินมาลาไคต์จริงๆนะอะไรแบบเนี้ยนะครับก็คิดไปนู่นเลยก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะครับคือเขาบอกว่าเป็นมาลาไคต์จริงๆอ่ะเราก็อาจจะเชื่อเขาไปก่อนแล้วกันนะประมาณนั้นโดยที่ตัวลายหินเนี่ยก็ถือว่าซึ่งตัวลวดลายเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างจะสวยมากนะคือสีเขียวอ่ะมันเป็นเฉดที่มันเหมาะกับการมาอยู่กับตัวเรือนสีทองอยู่แล้วนะครับดังนั้นพอตัวเนี้ยมันมีการแบบทำกับตัวเรือนทองทองแบบนี้นะครับซึ่งมันเป็น yellow gold เลยนะแล้วก็ให้ขอบ bezel เนี่ยสีเขียวๆมา match กับหน้าปัดด้านในแล้วก็มีการให้ detail สีเขียวมารอบๆด้วยนะครับก็เลยมองว่านี่คือหนึ่งใน Timex ที่แบบทำคู่สีมันได้ดีมากอะแล้วก็น่าใส่น่าใช้งานมากๆคือเดิมทีมาลาไคต์มันก็สวยอยู่แล้วอะแต่ผมว่าเขาจับ match กับตัวเคสแล้วก็ภาพรวมการคุมโทนเนี่ยมันทำได้แบบลงตัวมากที่สุดเรือนหนึ่งเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงเรื่องสเปคเนี่ยแน่นอนว่าสเปคของ Timex ก็จะยังแบบไม่ได้ดีมากนะอย่างตัวนี้เนี่ยก็เป็นเครื่องควอตซ์ธรรมดานะครับแล้วก็ตัวกระจกที่เราเห็นเนี่ยทรงโดมๆนูนๆเนี่ยอันนี้คืออะคริลิกนะครับไม่ได้เป็นแม้กระทั่ง mineral crystal นะครับดังนั้นเวลาเจอรอยขีดข่วนนะครับเช่นแบบพวกเจอ พลาสติกหรือว่าเจอเหล็กเจอแหวนขูดอ่ะจะเป็นรอยได้ง่ายมากเลย แต่ว่ามันก็มีข้อดีตรงที่มันขัดรอยได้ง่ายนะครับ คือมันเกิดขนแมวได้ง่ายก็จริง แต่ว่าอ่ะพอมันทนไม่ไหวละเราก็เอาพวกน้ำยาเช่น Poly Wash อย่างเงี้ยมาขัดให้มันใสกิ้งเหมือนเดิมก็ได้นะครับ ผมเคยลองทำมาละง่ายมากๆนะครับทำเองที่บ้านก็ได้ไม่ต้องส่งช่างเลยนะครับง่ายแป๊บเดียว แล้วก็ตัวขอบ bezel เนี่ยก็เป็นขอบอลูมิเนียมนะครับแล้วก็จะสามารถหมุนได้แบบฟรีเลยนะครับไม่ได้มีการล็อกหรือลงคลิกอะไรใดๆทั้งสิ้น ส่วนตัว lume ก็มีมาให้บน marker บนเข็มชั่วโมงเข็มนาทีนะครับเข้าที่มืดก็เรืองแสงขึ้นมาได้พอใจระดับหนึ่งนะแต่ก็ไม่ใช่นาฬิกาที่เน้นดำน้ำจริงจังอยู่แล้วนะครับ lume ก็จะหายไปเร็วนิดนึงอะไรประมาณนั้นนะแต่ก็ถือว่ามีดีกว่าไม่มีนะครับคือโดยสรุปโดยภาพรวมของนาฬิกาเนี่ยมันก็เป็นนาฬิกาที่เน้นสีสันเน้นการแต่งตัวเน้นเป็นนาฬิกาที่ดูมีภาพลักษณ์ที่ดีอ่ะแต่ว่าสเปคต่างๆนานาใน detail อ่ะมันก็อาจจะไม่ได้ดีเทียบเท่ากับนาฬิการาคาหลายหมื่นในตลาดนะครับว่าง่ายๆถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้มาลาไคท์ในราคาที่ย่อมเยาที่สุดเนี่ยอันนี้คือคำตอบเลยแล้วก็ทำออกมาได้สวยงามดีมากๆด้วยแต่ถ้าเกิดอยากได้นาฬิกาที่ใส่ใช้งานยาวๆไปตลอดนะครับ สิบถึงยี่สิบ ปีไม่มีเสื่อมไม่มีรอยขีดข่วนมากใช้งานได้แบบคงทนไอ้ตัวนี้ก็อาจจะไม่ใช่คำตอบเท่าไหร่นะอันนี้น่าจะเน้นแบบใส่ใช้งานสักระยะหนึ่งอ่ะเพื่อให้ได้ feeling ของมาลาไคท์อะไรแบบนี้ซะมากกว่านะครับส่วนตัวเรือนเนี่ยให้มันเป็น stainless steel นะครับก็ถือว่าโอเคนะแล้วก็มีการขัดด้านขัดเงาผสมกันไปนะครับ texture การขัดริ้วทั้งหลายเนี่ยถือว่าสอบผ่านเลยทำมาดีมากส่วนขนาด case size นะครับวัดออกมาเนี่ยประมาณ สามสิบห้า มิลลิเมตรปลายตามสเปคจริงๆก็คือ สามสิบหก มิลนะครับซึ่งก็ถือว่าดีเลยนะส่วนความหนานะครับอยู่ที่ประมาณ สิบสามจุดหนึ่ง มิลก็จะหนาเพราะว่าตัวกระจกนี่แหละนะครับมันโดมนูนสูงขึ้นมามากๆส่วน lug to lug เนี่ยอันเนี้ยสั้นเลยนะครับ สี่จุดสอง มิลกว่าๆเท่านั้นน้ำหนักชั่งออกมาอยู่ที่ หกสิบเจ็ด กรัมนะครับโดยจุดที่เป็นไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นตัวสายนะคือตัวสายเนี่ยเอาเรื่อง texture เรื่องการขัดเงาก่อนทำมาดีมากนะครับอันนี้คือเห็นเส้นลายขัดมาแบบสวยเลยนะครับแล้วก็ slope curve สวยงามมากๆซึ่งปกติแล้วเนี่ยสายของ Timex Q เนี่ยมันจะเป็นแบบสายสองเส้นน่ะแล้วก็เอามาทับกันแล้วก็มีระบบการล็อกทั่วๆไปนะครับแต่สายของเรือนี้เนี่ยมันจะเป็นระบบยางยืดแบบนี้ก็คือแบบเป็นสปริงนะครับไม่ใช่เป็นยางนะซึ่งมันจะสามารถยืดแล้วก็สวมใส่ได้เหมือนกับกำไลเลยโดยการตัดสายเนี่ยสามารถทำได้ด้วยการกดตรงนี้นะครับมันจะมีสลักตรงนี้อยู่ที่เราสามารถบีบแล้วก็ดึงถอดได้คือมันจะมีข้อตรงกลางเนี่ยที่ถอดได้เนี่ยจำนวนหนึ่งนะครับน่าจะประมาณสักสิบข้ออะไรแถวๆนี้นะครับเราก็ถอดออกตามจำนวนที่เราต้องการได้แล้วก็ให้มัน fitting กับข้อมือเราแล้วก็พอเราถอดเสร็จปั๊บเนี่ยเราก็ประกบเข้าไปแบบนี้นะครับมันก็จะกลับมาเป็นนาฬิกาที่ยึดกันแน่นตรงกลางเหมือนเดิมละนะครับแล้วก็ไอ้ส่วนที่มันแบบไม่สามารถถอดได้เนี่ยมันก็จะเป็นส่วนที่ยืดได้แบบนี้ซึ่งก็ทำให้เวลาสวมใส่เนี่ยมันก็เป็นความรู้สึกที่แปลกดีอะตรงที่เราไม่ต้องมาคอยล็อก buckle อะไรคือเราจับยืดแล้วก็จับยัดเข้าไปในข้อมือแบบนี้ได้เลยนะครับซึ่งแบบเออมันเจ๋งดีมากนะแต่ว่าไอ้สายแบบนี้มันก็จะมีจังหวะบางจังหวะนะครับที่มันมีความแบบคมๆหนีบๆหน่อยนะคือสายอะตอนที่มันแบบไม่ยืดอะตอนที่มันอยู่ติดกันมันค่อนข้างจะเรียบเนียนมากนะครับเอานิ้วนิ้วลูบไปเนี่ยไม่รู้สึกอะไรแต่ว่าพอมันยืดมานิดนึงปั๊บเนี่ยไอ้ส่วนที่มันเป็นช่องว่างอ่ะมันคมมากนะเพื่อนๆไอ้เนี่ยคือแบบมุมมันแหลมมากเลยอ่ะเอานิ้วลูบแล้วแบบมันสะดุดสะดุดเลยนะครับแล้วก็พอไอ้มุมพวกนี้มันมาหนีบเนื้อเราอ่ะคือบางทีผมก็ใส่ใส่ปั๊บแล้วแบบมันมีพลาดโดนหนีบบ้างเนี่ยมันก็เจ็บพอสมควรเลยนะดังนั้นเนี่ยก็คือเวลาใส่ต้องระวังพอสมควรเลยไม่ให้มันหนีบอะไรมากนะครับซึ่งพอมันแบบได้ที่ของมันละนะครับมันอยู่แน่นๆละก็ออกมาประมาณนี้นะเพื่อนๆคือแบบโอ้โหดูดีมากนะ คือไม่อยากเชื่อเหมือนกันว่านี่คือนาฬิกาที่ราคาไม่กี่พันเท่านั้นนะครับ คือถ้าเกิดมาลาไคต์ที่เขาว่ามาตามเว็บเนี่ยมันคือมาลาไคต์จริงๆนะครับ ซึ่งก็น่าจะจริงแหละนะครับ ผมว่ามันไม่น่าจะมาหลอกอะไรกันขนาดนั้นอ่ะ มันก็จะถือว่าเป็นนาฬิกาหน้าปัดมาลาไคต์เรือนหนึ่งที่ราคาแบบดีมากๆนะครับ คือผมซื้อมาประมาณ ห้าพัน กว่าบาทบนเว็บไซต์ Timex โดยตรงนะ เว็บในไทยเนี่ยไม่มีขายนะครับ ต้องสั่งจากต่างประเทศ แต่ก็ส่งแป๊บเดียวนะครับมาถึงละ ราคา ห้าพัน กว่าบาทเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่มันเวอร์มากจริงๆสำหรับหน้าตานาฬิกาที่มันได้ feeling ความหรูความแพงแบบนี้นะครับ คือถ้าเกิดเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องสเปคภายในมากนะ เรื่องเครื่องควอตซ์เรื่องวัสดุที่แบบมันอาจจะมีความแบบไม่ทนในระยะยาวนะครับ มีความก้องแก้งนิดหน่อย มีความแบบอาจจะเกิดรอยได้ง่ายขึ้นนิดหน่อยอะไรแบบนี้ ถ้าเกิดมองข้ามจุดนี้ไปได้นะ และแบบเอาเรื่องหน้าตาเรื่อง feeling การสวมใส่อย่างเดียวนะ ไม่ลง detail เรื่องรายละเอียดสเปคเยอะ อันนี้สวยจัดแน่นอนนะครับ คือในงบประมาณต่ำกว่าหมื่นนะผมว่าตัวนี้นี่น่าจะ work ที่สุด แล้วก็สวยที่สุดเท่าที่เคยใส่มาแล้วด้วยซ้ำนะครับ ถือว่าดีมากๆเลย ใครที่อยากจะลองซื้อมาใช้งานดูนะครับ คิดว่าเอ๊ะมันจะคุ้มไหมเนี่ยผมตอบได้เลยว่าคุ้มสุดๆแน่นอนสำหรับเรือนนี้นะครับ ใครที่อยากได้ก็ลองไปดูบนเว็บไซต์ Timex ดูได้นะครับ คือจริงๆเขาจะมีอีก สองสาม รุ่นด้วยที่เป็นหน้าปัดหินแบบอื่น ซึ่งผมเนี่ยสั่งมาหมดเรียบร้อยนะครับ คือสั่งมาทั้งเซตเลย เดี๋ยวทยอยเอามาให้ดูกันแต่ละอันนะ ซึ่งอันอื่นก็สวยไม่แพ้กันเลยนะครับ รอชมกันได้นะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ